อ่าสวัสดีพี่ๆนักลงทุนทุกท่านเนาะก็อ่า อ่ามาดูการวางแผนการเทรดทองคำกันหน่อยเนาะพอดีมันเข้าหน้าเทรดพอดีเมื่อกี้ก็ยิงเมื่อกี้ก็ยิง sell ไปละพอดีมันเข้าหน้าเทรดพอดีจริงๆทุกๆครั้งที่เรายิงออเดอร์เนาะเราต้องมีการมีการคำนวณ risk reward ratio แล้วก็มีการคำนวณอ่า stop loss ของเราแล้วก็การทำกำไรของเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะที่สำคัญเนาะก็คือเมื่อได้กำไรแล้วเนาะคือเมื่อเมื่อราคามันมามันมาหาเราได้กำไรแล้วอะเฮ้ยพยายามอย่าทำให้มันขาดทุนนะอย่างน้อยคือเราไม่เสียเราเราต้องเราต้องไม่เสียคือเต็มที่ก็คือ บังทุนไว้ก็คือ คือไม่ไม่เสียแล้วก็ไม่ได้เออประมาณนี้จริงๆเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานคือแผนการเทรดของเมื่อคืนก็ก็มีการประชุมแผนกับกลุ่มลูกศิษย์กัน แล้วก็อืมก็ก็ได้คำใหญ่กันเนาะเมื่อคืนแต่ว่าผมไม่ไม่ ไม่ไม่ได้ไม่ได้อัปเดตอัปเดตเข้ามาเข้ามาในในช่อง YouTube ของเมื่อคืนเพราะว่าเออ มันติดเคอร์ฟิวเมื่อคืนเนาะเข้าบ้านกลัวเข้าบ้านไม่ทันพอดีออกมาข้างนอกก็เลย เมื่อคืนเมื่อคืนก็โหคือบอกเลยว่า ลูกศิษย์แบบ ก็คือนักเรียนเก่งเก่งเก่งมากเก่งมากแล้วก็ไม่ได้ให้สัญญาณอะไรด้วยนะเพียงแต่ว่าให้มุมมองว่าเฮ้ยถ้ามันหลุดตรงไหนเราทำอะไรถ้ามันถ้ามัน rebound ขึ้นมาในโซนไหนเราจะทำอะไรเออ แล้วก็โอ้โหได้ก็คือเขาได้เขาได้กัน ทั้งทั้งหน้า sell แล้วก็ได้ทั้งหน้า buy กันเลยเนาะเมื่อคืนก็โอ้โหเก่งๆกันจริงๆเมื่อคืน ผมก็เมื่อคืนก็ไม่ได้ action อะไรเนาะก็ ก็ได้ action แค่รอบข้อรอบแค่รอบนี้รอบเดียวก็คือเมื่อวานเมื่อวานรอบเช้ายิ่งแผนรอบเช้ากับแผนกลางคืนมันไม่เหมือนกันนะแผนรอบเช้าเนี่ยก็คือตลาดอเมริกาเขายังไม่เปิด อ่าความผันผวน volatility ของมันจะน้อยไม่เหมือนกลางคืนถ้ากลางคืนเนี่ยถ้าตลาด COMEX เปิดนะ มีมีตบมีมีแน่นอนมีแน่นอนมีเล่นแบบนี้แน่นอนเนี่ยฮะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเล่นกันอย่างเงี้ยของนี่เนี่ยนี่ชุดนี้ชุดนี้เออตลาดตลาดเมื่อตลาดถ้าตลาดอเมริกาเปิดนะ อ่าก็คือแผนกลางวันกับแผนกลางคืนเนี่ยจะจะไม่เหมือนกันให้มองอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็เมื่อวานที่ให้แผนไว้ว่าเฮ้ยช่วงกลางวันเนาะว่าเฮ้ยราคาถ้าโซนนี้นะโซนนี้โซนนี้ ถ้ามันมาเล่นแถวแถวโซนนี้แล้วก็มีการแท่งเทียนกลับตัวเนี่ยให้เราให้เรา buy ขึ้นไปเออเมื่อวานก็ผมก็ buy อยู่แถวๆนี้แหละ แล้วก็ได้กำไรไปรอบนี้เนาะเออได้ได้กำไรไปรอบนี้ไป ทีนี้ คือเราได้เราได้ออเดอร์แล้วราคามันวิ่งขึ้นไปแล้วไม่ใช่ว่ารอให้มันตบกลับมาที่เดิมนะ เราก็ต้องบัง stop loss ก็คือบังบัง stop loss มาบังทุนไว้เออเพื่อที่เพื่อที่จะเราไม่ไม่ไม่เสียหาย เนาะอันนี้อันนี้ปรับเป็น mindset ปรับเป็น mindset แล้วกัน อืม ทีนี้ทีนี้แผนแผนณวันนี้แผนณวันนี้ แผนณวันนี้เนี่ยถ้าเราไล่กันมาถ้าเราไล่กันมาของ time frame สี่ชั่วโมงนะ อ่ะในมุมมองของสี่ชั่วโมง ในมุมมองของ สี่ ชั่วโมงก็ ยังยังมองมุมเดิมเนาะยังมองมุมเดิมมองว่าเฮ้ยชุดที่ลงมาชุดที่ลงมาชุดเนี้ยเนี่ยชุดที่ลงมาชุดแรกเนี่ยมีโอกาสจะเล่น A B C A B C อย่างนี้ลงมาเป็น A ใช่ไหม อาจจะลงอาจจะอาจจะเป็นอาจจะเป็น A อยู่ตรงนี้ อาจจะเป็น A ตรงนี้ แล้วตรงนี้เป็น strong B นี่ A อยู่ตรงนี้ อ่านี่อย่างนี้ ลงมาเป็นขาที่หนึ่งเป็น A ตรงนี้ แล้วก็ ชุดนี้ลงมาเป็นขา B ตรงนี้ทำ strong B แล้วก็ขึ้นเป็น C fail ตรงนี้ อ่า ขึ้นเป็น C fail ตรงนี้ จบอะไรฮะ จบ A ตรงนี้ จบ B ตรงนี้ แล้วก็จบอะไรเอ่ย จบ C ตรงนี้ จบ A of C ตรงนี้ อ่า จบ A of C ตรงนี้ แล้วก็ทีนี้เกิดอะไรฮะ ทีนี้ ไอ้ขา rebound ตรงเนี้ยเออให้มองเป็น A B แล้วก็ rebound C ซึ่งการ rebound ตรงเนี้ยมันเล่น สองหกเอ็ดจุดแปด ซึ่งซึ่งการ rebound ตรงเนี้ยก็เลยมองเป็น correction ถูกไหมมองเป็น A B C A B C อย่างเงี้ย แล้วก็ขึ้นเป็น correction ขึ้นไป A B C X A B C ขึ้นไปอย่างเงี้ย แล้วก็ได้ดีกรีของมันพอดีนะ เออ ได้ดีกรีของมันพอดี ทีนี้ผมไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดตรงนั้นเนาะ ส่วนส่วนณราคาปัจจุบันที่เราอยู่กันตรงเนี้ย ก็คือเราอาจจะอยู่ที่ขาขาอะไรฮะ ขา C of C เออให้ให้ให้มุมมองว่าไอ้ทั้งหมดที่เราเล่นคือ คือการพักตัวของ wave สี่ในทำในในระดับในระดับ super cycle เนาะในระดับ super cycle ซึ่งลงมาเป็นขา C of C ของอะไรฮะ ของ wave ห้า อ่าของ wave ห้าใหญ่ของ wave ห้าใหญ่ อ่าของ wave ห้าใหญ่ให้ให้ให้มองให้มองให้มองแบบนี้แล้วกัน ให้มองแบบนี้แล้วกัน ก็ จนกว่ามันจะผิดเงื่อนไขเนาะตอนนี้จริงตอนนี้ราคามันยังไม่ผิดเงื่อนไข แล้วก็เมื่อเราเช็คเช็คชุดนี้เช็คชุดนี้ ขาที่ rebound ขึ้นมาตรงขา B ตรงนี้ B of C เทียบ A ตรงนี้นะ อ่าเทียบ A ตรงนี้ลองกางขึ้นไป กางดีกรีขึ้นไป เนี่ยเราจะเห็นว่าให้ราคามันมัน rebound ไม่ถึงนะ มัน rebound ไม่ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด ซึ่งมุมมองตรงนี้ก็เลยให้เป็นมุมมองของการ มีโอกาสที่มันจะลงเป็นซิกแซก อ่ามีโอกาสที่มันจะลงเป็นซิกแซกเป็นขาซิกแซก แล้วก็แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่าแล้วก็ตรงนี้ ถ้าลงเป็นซิกแซกใช่ไหมในมุมมองของการลงเป็นซิกแซกไอ้ถ้าขาห้าไอ้ขา C ตรงเนี้ย มันเล่นมันเล่นเป็น impulse หรืออาจจะเล่นเป็น อ่าเป็นถ้าเล่นเป็น impulse ก็คือหนึ่งขาที่หนึ่งมันลงลงมาเป็น impulse แล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าจบอะไรฮะ จบหนึ่ง of C ตรงนี้ จบหนึ่ง of C ตรงนี้ ฉะนั้นไอ้ขาที่เรากำลังเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยมีโอกาสที่เราจะกำลังเล่นเป็นอะไรฮะ เล่นเป็นขา A of อะไรฮะ of สอง of สองหรือหรือหรืออาจจะเป็น หรืออาจจะเป็น wave สองไปเลยก็ได้อ่าหรืออาจจะเป็น wave สองไปเลยก็ได้ตรงนี้ อาจจะเป็น wave สองไปเลยก็ได้ แล้วก็เตรียมที่จะลงต่ออ่าเตรียมที่จะลงต่อนะ เป็นไอเดียเป็นไอเดีย ทีนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นการ ถ้าเป็นเราให้มุมมองว่าตรงนี้เป็น A of สอง แสดงว่าอะไรฮะ เรากำลังจะเจอ การย่อตัวของอะไรฮะ ของ B of สอง อ่า B of สอง ทีนี้อ่ะเรามาตามมุมมองนี้กัน เรามาตามมุมมองนี้กันว่าให้การลงมาเป็น B of สอง เนี่ยมันจะลงมาได้ถึงระดับเท่าไหร่ อ่าไป drop ดูใน time frame ย่อย ไป drop ดูใน time frame ย่อย เอ่อสี่ชั่วโมงใช่ไหมอ่ะมาดูที่หนึ่งชั่วโมง ดูที่หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงเห็นอะไรบ้างนี่ อ่านี่ low ตรงนี้นะ low ตรงนี้ low ตรงนี้ low ตรงนี้ควรที่จะเห็น อาร์ เอส ไอ oversold ด้วยนะ อ่าเห็นไหม อาร์ เอส ไอ oversold อ่า อาร์ เอส ไอ oversold แสดงว่ามีโอกาสที่รอบนี้จะเป็นรอบของ อาร์ เอส ไอ รอบนี้จะเป็นรอบของ อาร์ เอส ไอ ดูดู อาร์ เอส ไอ ตรงนี้ที่ว่ามีการ มีการเล่น oversold หรือยังหนึ่งชั่วโมงอ่ายังแสดงว่ารอบนี้เป็นการเล่นของรอบ อาร์ เอส ไอ เล่นรอบ อาร์ เอส ไอ เพราะนั้นมองขึ้นไปเลยมองขึ้นไปข้างบน ไอ้ขาที่เล่นมาทั้งหมดเนี่ย ไอ้ขาที่มัน rebound มาอย่างเงี้ยเนี่ยจากจาก high ตรงนี้ลงมา low ตรงนี้แล้วขาที่ rebound ตรงเนี้ยถามว่าดูที่ว่าได้ดีกรีหรือยัง นะเช็คเลย อ่าจากที่เคยวัดก็คือมันได้ดีกรีแล้วเนาะ อ่าเล่นเล่นก็คือเล่นที่ สามสิบแปดจุดสอง นี่เห็นไหม ได้ดีกรีแล้วเล่นที่ สามสิบแปดจุดสองปุ๊บปุ๊บเล่นสองรอบชนสองรอบทำ new high แล้วเกิดสัญญาณของ bearish ซึ่งมีโอกาสที่มันจะจบชุดคลื่นของขาตรงนี้และราคายังไม่มี new high สูงกว่าตรงนี้ เมื่อราคายังไม่มี new high สูงกว่าตรงนี้ อ่ะเราก็ตีตีเทรนตี trend line เพื่อเช็ค เช็คความความชันของราคาซึ่งซึ่งณณณตอนนี้ความชันของราคามันเปลี่ยน หมายถึงอะไรฮะความชันของราคามันเปลี่ยนอย่างนี้อย่างนี้ อ่าอย่างนี้ อ่ายังไงล่ะอันนี้เอ้ยยังไงล่ะอ่าตรงนี้ อ่ะขอตรงนี้แล้วกัน อ่ะตรงนี้ตรงนี้ ตอนนี้ความชันของราคามันเปลี่ยนเห็นไหมโมเมนตัมของราคาเนี่ย ให้มองอย่างนี้ จากราคาที่มันวิ่งเป็นเป็นอย่างนี้วิ่งเป็น motif วิ่งเป็น motif เนาะมันไม่ มันมันมันไม่ใช่ impulse เพราะถ้าการเป็น impulse มันมันควรที่จะเป็น public participation มากกว่านี้ ทีนี้การเล่นเป็น motif wave ให้มองอย่างนี้มองว่าให้การขึ้นชุดเนี้ย ขึ้นเป็นความชันที่แบบไม่ค่อยมีแรง ถามว่าไม่ค่อยมีแรงยังไงก็คือขึ้นย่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 อถ้าเป็น impulse จริงๆมันควรที่จะฟึดย่อ A B C อย่างนี้ปึ๊กแล้วก็ไปอย่างนี้เลย อ่าไปอย่างนี้เลยเหมือนเหมือนเหมือนชุดขาลงชุดที่ผ่านมาชุดนี้ เห็นไหมนี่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 คือการลงเป็น impulse นี่คือการลงเป็น impulse อย่างนี้ เนี่ยขึ้นขึ้นแบบอ่าลงแบบไม่ย่อนี่อย่างนี้ เนี่ยลงแบบ impulse นี่ประมาณนี้ อ่าแต่ชุดเนี้ยมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ impulse หรอกน่าจะเป็นเพียงแค่ motif wave ในรูปแบบ non standard small x wave เนาะซึ่งการขึ้นเป็นขา A เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเทรนได้ ขึ้นมาเป็นเทรนได้ทีนี้เมื่อเราเช็คเราเช็ครอบเราเห็นอะไรฮะถ้าลงมาเป็น A B C X A อ่ะถ้า B จบตรงนี้หรือหรือหรือ B อาจจะเล่นเป็นอะไรฮะเล่นเป็น triangle ตรงนี้ก็ได้ ถ้า B เล่น A B C D E เนี่ยเล่นเป็น triangle ก็คือจบ B ตรงนี้ จบ B ตรงนี้ แล้วทีนี้ไอการขึ้นตรงนี้อาจจะเป็นขา C อ่าถ้าเป็นขา C เกิดอะไรขึ้นต่อฮะตรงนี้อาจจะลงมาเป็นขา X อีกรอบหนึ่ง X แล้วก็เจออะไรฮะเจอ A แล้วก็เจอ B เจอ C อีกรอบหนึ่งดังนั้นถ้าการนับในรูปแบบของ non standard small Elliott wave ในรูปแบบของ triple combination ตรงเนี้ยมีมันมีโอกาสจะจบรอบแล้ว ทีนี้ทีนี้ ทีนี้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 ไอชุดไอชุดข้างล่างตรงนี้ไอชุดข้างล่างตรงนี้อ่าเวลาเราวัดขาลงมา เราวัดขาลงมา เราจะเห็นว่าเราจะเห็นว่าไอขาเนี้ยไอขาข้างล่างเนี่ยเล่นอะไรฮะเล่นเล่นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมีโอกาสที่จะเล่นเป็นเป็นเป็นอะไรฮะเป็น flat ในตระกูล weak B ถูกไหมอ่าเป็น flat ในตระกูล weak B เดี๋ยวขอทำอะไรให้ชัดนะอ่าเล่น flat ในตระกูล weak B ซึ่งถ้าเล่น flat ตระกูล weak B ปุ๊บไอขา C เนี่ยควรที่จะเล่นแค่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองอ่าแต่นี่แต่นี่เกิดอะไรขึ้นฮะเกินเห็นไหมมันเกิน มันควรที่จะเล่นแค่นี้อ่าควรที่จะเล่นแค่นี้แล้วก็ย่อตัว แต่ทีนี้ราคามันขึ้นไปจนถึงตรงนี้ นี่ขึ้นไปจนถึงตรงนี้ แสดงว่าไอไอไอ flat weak B ตรงนี้หรือหรืออาจจะเป็น normal B ตรงเนี้ยหรือหรือจะเป็น normal B ตรงเนี้ยมีโอกาสที่อะไรเอ่ยมีโอกาสที่มันจะเล่นเท่ากับ A บวก B เท่ากับอะไรฮะ A บวก B เท่ากับ C ถูกไหมลองวัดดู A บวก B ตรงนี้ ใช้ low ตรงนี้เลยนะ A บวก B B อยู่ไหนอ่ะ B อยู่ตรงนี้อ่ะถ้า B อยู่ตรงนี้อันนี้เท่ากับ C C อยู่ตรงไหน C อยู่ตรงนี้อ่าเห็นไหม A บวก B เท่ากับ C พอดีนี่นะตรงนี้นะ high ตรงนี้เออเนี่ยยี่สิบสามช่องต่อยี่สิบสามช่องพอดีอ่ายี่สิบสามช่องต่อยี่สิบสามช่องพอดีฉะนั้นมันมันเข้ากฎกฎของอ่าทำอะไรนะ Fibo time Fibo time zone เนาะตรงนี้เข้ากฎของ Fibo time zone ซึ่งโอเคละจบจบน่าจะจบชุดตรงนี้ น่าจะจบชุดตรงนี้ ทีนี้ทีนี้หลังจากนั้นคืออะไร หลังจากนั้นคือไอ้ขา x ที่ที่ที่ทิ้งตัวลงมา ดูซิว่ามันได้ดีกรีไหมเออดูซิว่ามันได้ดีกรีไหมอย่างน้อยก็ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์เห็นไหมเล่น สามสิบแปดจุดสอง โอเคได้ดีกรีนั้นว่าได้ดีกรีเสร็จปุ๊บอ่ะมองมอง target มอง target ข้างบนต่อเออไล่เป็นชุดๆไปเนาะชุดที่ขึ้นไปชุดเนี้ยอ่าถ้าอ่าอย่างนี้เมื่อเราเมื่อเราได้เมื่อเราได้เมื่อเราได้ target แบบนี้แล้ว เราเห็นแล้วว่าเอ้ยไอ้ไอ้ชุดแรกเนี่ยมันเล่นมันเล่น flat ชุดแรกนี่เล่น flat เพราะนั้นไอ้ชุดที่สองต้องเช็คดูว่า B จบตรงไหนอ่ะถ้า B จบตรงนี้นี่เห็นไหมจากฟึดนี่ตึกถ้าจบตรงนี้ไอ้ชุดเนี้ยมีการเล่นอะไรฮะเล่นซิกแซกถูกไหมถ้าเล่นซิกแซกเป้าขาขึ้นของซิกแซกคือคือเท่าไหร่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าเป้าเกของขาขึ้นของซิกแซกคือร้อยเปอร์เซ็นต์ทีนี้หลังจากชุดซิกแซกเราเห็นอะไร เราเห็นอะไรเอ่ยการย่อลงมาเป็นขา X แล้วก็ rebound A อ่ะย่อ B การย่อ B เห็นไหม เฮ้ยย่อลึก พอย่อลึกเสร็จเห็นไหมมันมัน มันเห็น pattern เลย มันเห็น pattern ว่าเฮ้ย ถ้ามันเล่น flat ชุดเนี้ยไอ้ขา C ตรงเนี้ยควรที่จะเล่นเท่าไหร่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ของอะไรฮะ ของขา B ตรงนี้ของของ non ชุดที่สอง อ่ะตามทันกันเนาะ อ่ะทีนี้เราลองมาวัดดู เราลองมาวัดดู วัดดีกรีดู อ่ะดูชุดแรก นี่ อ่า เห็นไหม นี่นะ non ชุดที่หนึ่งลงมาเป็นขา x แล้วก็ขึ้นไปเป็น non ชุดที่สองเห็นอะไรเอ่ย นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีเป๊ะ อ่า เล่นร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีเป๊ะ นี่คือเป้าของ zigzag ทีนี้ทีนี้ อ่ะ มาดูเป้าของ target ของชุดที่สองชุดที่สามชุดที่สามควรจะเล่นเท่าไหร่ฮะหกสิบเอ็ดจุดแปดของ non ชุดที่สองอ่าเพราะว่าเล่นอะไร เพราะชุดนี้เขาเล่น flat อ่ะ มาดูเลย กลางจากจุดเริ่มต้นของชุดที่สอง ไปที่ C ไปที่ขา C จุดนี้นะ จุดนี้นะ ไปที่ขา C ปั้ง ใช่ไหม A B C อ๋อ อย่างนี้ วัดอย่างนี้ วัดล้ออยู่ข้างบนตรงนี้ที่ขา C ปั้งนี้มามางี้ อ่า แล้วก็ยกชุดนี้มาเลย ยกชุดนี้มาที่ขา X อ่า แล้วมองหา หกสิบเอ็ดจุดแปด อ่า เห็นไหมเห็นอะไรไหม นี่ หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ย เล่น เล่น เล่นได้ดีกรีของเขาแล้วเนาะ เล่นได้ดีกรีของเขาแล้ว ซึ่งดังนั้น การตีความหมายตรงนี้ก็คือ ให้เราตีความหมายว่า เอ๊ะชุดนี้มัน มันมีโอกาสที่มันจะจบ non standard small x wave ในรูปแบบของ triple combination เรียบร้อย แล้วก็ เห็น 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 เห็นการออกข้างชุดนี้ เห็นไหม ความชันมันเปลี่ยน เมื่อความชันมันเปลี่ยน เนี่ย เมื่อความชันของราคา เมื่อเราตียิง trend line มา เราเห็นว่า เอ๊ะ มันเริ่มป้าน เริ่มป้าน เริ่มป้าน แสดงว่าราคามันไม่ได้เป็นขึ้นมาเป็น impulse หรือเป็น motive ในการ ในการขึ้นแล้ว ราคามันออกข้างก็คือออกในกรอบ sideway ดังนั้นการเล่นในกรอบ sideway เราเล่นยังไงฮะ เล่นในกรอบ sideway เนี่ยเราใช้ เอ ดี เอ็กซ์ ในการไอเราใช้ เอ ดี เอ็กซ์ หรือ ดี เอ็ม ไอ ในการ ในการ ในการพิจารณาเข้า เข้าเทรด หรือ หรือใช้รอบของ Sto ในการเล่น อ่า หรือใช้รอบของ Sto ในการเล่น ทีนี้นะให้มุมมองว่าส่วนตัวเนาะมุมมองส่วนตัวผมให้ ให้มุมมองว่า เอ๊ะ ตรงนี้อาจจะจบชุด A of B ตรงนี้แหละ อ่า แล้วชุดที่เรากำลังเล่นอยู่ตอนนี้มีโอกาสที่เรากำลังจะเล่นอะไรฮะ เล่นขา B of of อะไรฮะ B of B เอ้ยไม่ใช่ B B of สอง B of สอง ไม่ใช่ผิดผิดตรงนี้นะ อ่า ตรงนี้คือ A of สอง จบตรงนี้ และไอ้ตรงเนี้ยเรากำลังเล่นในในรอบของ B of สอง ซึ่งเล่นการเล่น B of สอง มีโอกาสที่เขาจะเล่นอะไรได้บ้าง อ่า ทีนี้เรามาดู อ่ะ ลบออกนะ ให้ให้อ่ะจุดเริ่มต้นผมจะ mark จากตรงนี้เนาะ จุดเริ่มต้นขาลงชุดนี้ผมจะวัดจากตรงนี้ อ่ะ นี่วัดจากตรงนี้ ทีนี้การเล่นการเล่นขา B การเล่นขา B มีโอกาสที่การเล่นขา B เนาะ มีโอกาสที่เขาจะเล่นอะไรครับ เขาจะเล่นตรงนี้อาจจะเป็น A A ไปแล้ว A ไปแล้วนะ A ไปแล้วนะ แล้วชุดนี้อาจจะ rebound เป็น B อ่า เป็น B ตรงนี้นะ มีโอกาสนะ ใช้คำว่ามีโอกาสมีจะเล่นเป็น B ตรงนี้ ซึ่งขาณปัจจุบันที่เรากำลังเล่นอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นอะไรครับ อาจจะเป็นขา C ก็ได้ อาจจะเป็นขา C ก็ได้ หรือหรือหรือ หรือให้ไอ้ทั้งชุดตรงนี้ไอ้เนี้ยคือ A อ่า คือ A แล้วก็ rebound อย่างเงี้ย เนี่ยคือ B คือ A of B และไอ้ชุดที่ทิ้งลงมาเนี่ยไอ้ชุดที่ทิ้งมาเมื่อคืนเนี่ยอาจจะเป็นอะไรฮะ B of B อ่า B of B แล้วชุดที่ rebound ขึ้นมาของเมื่อคืนอีกเช่นเดียวกันเป็นอะไรฮะ เป็น C of B อ่า เป็น C of B เนี่ยอย่างนี้ ถ้าจบ pattern นี้จริงๆ วันนี้วันนี้เราอาจจะได้เห็นการวิ่งในรูปแบบของ impulse ของขาลง เพื่อเล่นอะไรฮะ เพื่อเล่น C of B อ่ะ ถ้าชุดนี้เรานับ ชุดนี้ไง ชุดนี้เป็นอะไรฮะ ชุดนี้เป็น strong B ชุดนี้เป็น strong B ลองดูดิ strong B ในรูปแบบไหน เฮ้ย ไม่ถึงเห็นไหมไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก ไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก เฮ้ย มีโอกาส มีโอกาส มีโอกาสที่ strong B strong B ชุดเนี้ย ราคาอาจจะมี new high ขึ้นไปก่อนนะ อาจจะ อาจจะ ราคาอาจจะมี new high ขึ้นไปก่อน อ่า new high สูงกว่า A แต่ว่าไม่พ้นจุดเริ่มต้นตรงนี้ แล้วก็ค่อยทิ้งตัว แล้วก็ค่อยทิ้งตัว อ่า แต่ แต่ผมยิงออเดอร์ไปแล้วนะ <laughs> ผมยิงออเดอร์ไปแล้ว นี่แหละ ยิง ยิงออเดอร์ชุด overbought ของ time frame หนึ่งชั่วโมงตอนนี้แหละ เนี่ย อ่า ก็คือมุมมองส่วนตัวมองว่าไอ้ชุดเนี้ยเป็นการเล่นในกรอบ sideway เป็นการเล่นในกรอบ sideway ก็เลย อ่า มองว่าเราเล่น เราเล่นเป็นในแนวของ swing trade ดีกว่า ตรงนี้ นี่ ยิง ตรงนี้ยิง buy ขึ้นไป ตรงนี้ อ่าเรายิง sell ลงมาประมาณนี้ อ่าประมาณนี้ให้ให้ ให้เล่นในกรอบ swing trade ก่อนจนกว่ามีจะมีการเลือกทาง ซึ่งผมคิดว่าน่าจะใกล้ๆนี้แล้วล่ะ อาจจะวันสองวัน อาจจะวันสองวันเนาะเอ่อใกล้ๆจะเลือกทางแล้ว ทีนี้เมื่อเราดูโซนของ overbought ของ time frame อ่ะทางนี้ในในมุมมองของการนับรอบใช่ไหม ในมุมมองของการนับรอบในเชิงของในในกรอบ sideway เนี่ย เอ่อมันอาจจะไม่ไม่ไม่ effective มากเนาะแต่ว่าถ้าเป็นในช่วงเทรนเนี่ยคือ อ่ามันจะเล่นมันจะเล่นได้มันจะเล่นได้ ทีนี้ถ้าเป็นในเชิงของการนับรอบ อาร์ เอส ไอ อ่านับรอบ อาร์ เอส ไอ เห็นไหมยังไม่มีการคือ อาร์ เอส ไอ มาแตะตรงนี้ แตะตรงนี้ แตะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เกิด bearish ใช่ไหมเกิด bearish ปุ๊บแล้วก็มีการย่อตัวทิ้งลงมา อ่ะทิ้งลงมา ทีนี้ ถ้านับรอบ อาร์ เอส ไอ ในรอบนี้อาจจะอาจจะไม่ ไม่ perform เพราะอะไรฮะ ขึ้นมา อาร์ เอส ไอ overbought ปุ๊บ ย่อมา Sto นับเป็นนับเป็นรอบของ นับเป็นรอบของ อาร์ เอส ไอ ไปนะ รอบ อาร์ เอส ไอ เสร็จเราเล่นกับถ้านับรอบ อาร์ เอส ไอ ราคายังไม่ oversold เราต้องเล่นกับ Sto ทีนี้พอเล่นกับ Sto ปุ๊บ oversold หนึ่งรอบตีแนวต้านปึ๊ดขึ้นไป overbought ตีแนวรับปั้งตรงนี้ แล้วก็ราคาลงมา oversold หลุด low อ่าราคาหลุด low แสดงว่าไอเนี้ยจะเป็นกรอบปรับฐาน โซนนี้จะเป็นกรอบปรับฐาน นี่นะกรอบเนี้ยแล้วชุดนี้จะกลายเป็นหัวขาลง หัวขาลงจนกว่าเลยฮะถ้าราคาตรงนี้ไม่เบรกตรงนี้ หรือไม่มี new high สูงกว่าตรงนี้ แล้วเล่น overbought เรียบร้อยแล้ว มีการมุดหัวลงมา มีโอกาสที่ราคาจะหลุด หลุด low ไปหาเป้า target ที่ ที่ที่ หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดแปดสองโดยประมาณ อ่าซึ่งถ้ามาถึงตรงนี้อาจจะมีการดีดสู้ครั้งหนึ่งก่อน ถ้าราคาลงมาตรงนี้ปั้งตรงนี้อาจจะมีการดีดสู้หนึ่งรอบหนึ่งรอบอะไรฮะหนึ่งรอบ Sto overbought เออประมาณนี้ ประมาณนี้ ซึ่งเมื่อซึ่งเมื่อคืนเมื่อคืนเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นฮะเนี่ยย่อลงมา oversold ย่อลงมา oversold ดีดกลับขึ้นไปนิดนึงแล้วก็ย่อลงมา ดีดกลับขึ้นไปย่อลงมาเกิดอะไรฮะเกิด bullish divergence แล้วก็ดีดขึ้นไปของ time frame หนึ่งชั่วโมง อ่าของ time frame หนึ่งชั่วโมง ทีนี้เมื่อเราย่อยลงมาดูใน time frame สิบห้า นาที ใน time frame สิบห้า นาทีราคายังไม่มีการ break break high ชุดนี้นะ ทีนี้มาดูรอบมาดูรอบเห็นไหมพอพอพอดูรอบของ อาร์ เอส ไอ เราจะเห็นแล้ว เราจะเห็นแล้วว่าเอ้ยมันเล่น overbought oversold ลงมาแล้ว ค้าง overbought อีกอีกรอบหนึ่งค้าง overbought อีกรอบหนึ่งเพราะนั้นลองไล่เช็คของ ของรอบ Sto ดูว่าไอ้รอบ Sto ตอนนี้มันเล่นเล่นยังไงบ้าง อ่า อย่างนี้ หนึ่งตีลงมาปึ๊ด ปึ๊ด ปึ๊ดยก low ปึ๊ด ค้างย่อ ปึ๊ดยก low ปึ๊ด โอเค ไม่ผ่าน high อ่า ตรงนี้ยังไม่มี high สูงกว่านี้นะ ให้มองว่าไอ้หัวชุดนี้คือหัวขาลง นี่นะ ก้อนนี้คือหัวขาลง เมื่อเราได้หัวขาลงของ time frame สิบห้า นาที เราวัดเป้าขาลง อ่า เป้าขาลง เป้าขาลงคือเท่าไหร่ นี่ เมื่อคืนมันน่าจะมาเล่นแค่ดีดีกรีดีกรีนี้ อ่า นี่ นี่เล่นตรงนี้ แต่ยังไม่ถึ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 งเป้าขาลงของเขานะ เป้าขาลงของเขาคือหนึ่งเจ็ดแปดเก้า เป้าขาลงของเขาคือหนึ่งเจ็ดแปดเก้าแต่มีการดีดสู้ก่อนหนึ่งรอบ หนึ่งรอบ Sto overbought ตรงนี้ปื๊ดขึ้นไป ปื๊ดขึ้นไป ผ่าน high ไหม ตรงนี้ อ่า ผ่าน high นะ เทียบตรงนี้นะ ผ่าน high นะ แล้วก็มีการย่อมาอีกรอบหนึ่ง มีการย่อมาอีกรอบหนึ่ง ย่อมาอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวดูดิ oversold ไหมอ่า ไม่ oversold แสดงว่าทั้งหมดที่เราเล่นกันอยู่ตอนนี้ คือรอบของ Sto ชุดนี้ทั้งก้อนเลย อ่า ต้องเช็ค ต้องเช็คดูอีกทีหนึ่งว่าไอ้รอบ Sto ของ สิบห้า นาทีชุดเนี้ย ที่ rebound ขึ้นไปตอนนี้เนี่ย ที่ rebound ขึ้นไปตอนนี้เนี่ย ว่ามันจะมี new high สูงกว่าตรงนี้ไหมอ่าถ้าใครเข้าแถวๆนี้ก็คือใช้ใช้หัวเนี่ย หนึ่งแปดหนึ่งสองเนี่ยในการ stop loss ได้เลย แล้วก็หากเราวัดดีกรีของชุดที่ rebound ขึ้นมาตอนนี้นะ ทั้งหมดเลยนะ เขา rebound ขึ้นมาได้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชุดนี้ อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอดี นี่ ยืนได้นะ เนี่ยประมาณนี้ อ่า อาจจะมีการดีด rebound ขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง ดีด rebound ขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง แต่ ลองเช็คที่ เอ็ม เอ ซี ดี เนาะ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มเริ่มจะอ่อนอ่อนแรงลงมาแล้วนะ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มจะอ่อนแรงแล้วนะ อ่า แต่ อาร์ เอส ไอ ก็คือยัง ยังตึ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 งอยู่ อ่า แต่รอบรอบ Sto เนี่ยอาจจะขึ้นบอสตรงนี้ ก็ มองมองว่า โอกาสในการลง ลงมากกว่าขึ้น หรือถ้าขึ้นก็มองเป็นความเสี่ยงอยู่ประมาณสักสี่เหรียญ อ่า มองความเสี่ยงประมาณสักสี่เหรียญ แต่ว่า reward ที่ที่เราประเมินให้มองให้มองตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกัน อ่า ประมาณสิบเหรียญ อ่ะแปด แปดถึงสิบเหรียญ อ่ะ ก็ risk reward ratio ก็ประมาณหนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสอง ประมาณนี้ หนึ่งต่อสอง เอ่อ ประมาณหนึ่งต่อสอง โดยประมาณ อ่า แล้วก็ถ้าจะรอเล่นรอบใหญ่ก็เล่นรอบของสิบสาม เอ่อ รอบของหนึ่งชั่วโมง มีโอกาสที่มันจะลงไปหาหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปดเก้า โดยประมาณเนาะ อ่า หนึ่งเจ็ดแปดเก้า แล้วก็ ใช้ใช้ตรงนี้แหละ หนึ่ง อ่า หนึ่งแปดหนึ่งสอง ตรงนี้แหละในการในการวาง cut หรือถ้าถ้าใครไม่ชอบ cut เนาะก็ยิงบล็อกขึ้นไปเลย อ่า ยิงบล็อกขึ้นไปเลย ผม ผมก็ไม่ชอบ cut เนาะ ผมจะยิง คือถ้าผมเข้าตรงนี้ใช่ไหม หนึ่งแปดศูนย์แปด อ่าแล้วผมก็จะวาง pending order ไว้ตรงนี้ อ่าวาง pending order ไว้ตรงนี้ ก็คือถ้ามันเลยหัวเนี้ยแสดงว่าไอ้ pattern ที่เราอ่านเนี่ยมันผิด มันก็จะกิน order buy ขึ้นไป กิน order buy ขึ้นไป อ่ามันก็จะถ่าง spread ไว้ชุดเนี้ยแล้วก็เป็นบล็อกคู่กันไว้ แล้วก็ค่อยวางแผนใหม่เพื่อเพื่อแก้ไม้ชุดนี้ นะก็แผนการเทรดวันนี้ก็ อ่ะประมาณนี้เนาะอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วนส่วนส่วนคลาสเรียนส่วนคลาสเรียนก็เอ่อใครสนใจเนาะก็ เอ่อขออนุญาตปิดปิดวันเสาร์วันเสาร์นี้วันเสาร์นี้ วันเสาร์นี้ขออนุญาตปิดปิดปิดรับเนาะ อ่าฮะก็ อ่าแล้วอยู่ด้วยกันในในกลุ่มไลน์เนาะก็คือเนี่ยกลุ่มไลน์ของกลุ่มนักเรียนเราเนาะ ก็ อ่าสามเดือนเนาะจนถึงสิ้นสิ้นกันยา อ่ะวันนี้ก็ไอเดียการเทรดก็ประมาณนี้ฮะโอเคครับขอบคุณครับ